ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mind Minute กับการวิเคราะห์ดวงดาวรายเดือนประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในเดือนนี้ชาวเมถุนยังคงมีผู้ใหญ่หรือผู้ที่คุณนับถือให้การสนับสนุน และพร้อมผลักดันคุณให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการ หรือความรู้ที่คุณมีจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จส่วนราหูที่อยู่ในช่องกัมมะนั้น ก็ยังคงมีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆในเรื่องของการงาน มีปฏิภาณไหวพริบในการหยิบฉวยโอกาสในการทำกิน รู้วิธีในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และดาวเสาร์ที่อยู่ในสุภะ ซึ่งสุภะเนี่ยก็หมายถึงความคิดความเจริญ และความเจริญในแบบของเสาร์ก็คือการเอาจริงเอาจัง ลงมือลงแรงกับมัน ทุ่มสุดตัวสุดกำลัง และสำหรับดาวที่ย้ายประจำเดือนนี้วันที่สามมีดาวพุธย้ายมาอยู่ที่เรือนกัมมะนะคะ หรือว่าเรื่องการงาน ซึ่งพุธเนี่ยก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าการเจรจาเอกสารสัญญา เมื่อเจอกับดาวราหูหากมีการดีลงานเจรจาปิดการขายอะไรต่างๆในเดือนนี้ มีโอกาสเจอกับความยุ่งยากมากกว่าปกติ หรือส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหา หากมองว่ามันเป็นข้อดีสิ่งนี้ก็จะทำให้เราเห็นข้อผิดพลาดมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้แนวทางแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้เห็นโอกาสในการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย และด้วยการเดินของดาวพุธนั้นมีการเดินผิดปกติเดินองศาถอยหลัง ฉะนั้นหากต้องการทำธุรกิจการค้า แนะนำให้คุยกับคนเก่าๆ หรือคนที่เคยคุยก่อนหน้านี้ หรือเอางานเก่าขึ้นมาเคลียร์ใหม่ ต่อยอดจากเรื่องเก่า สิ่งเหล่านี้ก็สามารถทำได้ดีด้วยเช่นกัน และสิ่งที่ต้องระวังสำหรับการโคจรมาเจอกันระหว่างพุธกับราหูนั้น ก็คือความหงุดหงิดในเรื่องของการงาน ค่อยๆบริหารจัดการแล้วสิ่งต่างๆก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ พอถึงวันที่เก้าดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ที่เรือนสุภะที่เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องการคิดวางแผนเจ้าโปรเจกต์ เมื่อมาอยู่ในสุภะก็จะเกี่ยวกับความคิดความเจริญ ก็จะเริ่มมองถึงอนาคตมองหาสิ่งที่ต้องทำเพื่อความก้าวหน้าในชีวิตตัวเอง ความเจริญของตนเอง เมื่อศุกร์เจอกับอาทิตย์ที่อยู่ร่วมกันก็จะมีการคิดร่วมกัน หรือหาคนที่พอจะเป็นที่ปรึกษาเพื่อหาแนวทางร่วมกัน และศุกร์เมื่อเจอกับเสาร์นั้นสิ่งที่คิดก็ทำให้ดูหนักใจพอสมควร ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ การที่จะก้าวไปข้างหน้าเราก็ต้องพร้อมที่จะลองสิ่งที่เราไม่เคยทำ ขอให้มองหาสิ่งที่ได้รับมากกว่าอุปสรรคที่ต้องเจอ และการมองหาเป้าหมายอย่างแท้จริงจะทำให้เรารู้วิธีก้าวข้ามความท้าทายต่างๆ สิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งประสบการณ์และช่วยให้เราก้าวไปอย่างข้างหน้าอย่างมั่นใจค่ะ และเมื่อวันที่ สิบสี่ มาถึงดาวอาทิตย์ก็จะย้ายไปอยู่ที่ช่องกัมมะที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานการกระทำ ซึ่งอาทิตย์ก็จะเกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่แล้ว เมื่อเจอกับพุธที่อยู่ในช่องของการงาน สิ่งที่ทำได้ดีก็จะเป็นในเรื่องของการเซ็นเอกสาร เซ็นสัญญาต่อรอง ทำข้อตกลง และด้วยดาวพุธมีการเดินผิดปกติอย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ หากต้องการเซ็นเอกสารสัญญา เหมาะสำหรับการทำกับลูกค้าเก่าหรือผู้มุ่งหวังที่เคยคุยไว้แล้ว และต้องการที่จะกลับไปเจรจาใหม่ และด้วยอาทิตย์เจอกับราหูก็จะต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งในที่ทำงานด้วยเช่นกัน หรือว่างานของเราเนี่ยจะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งการไกล่เกลี่ย สิ่งนี้ก็สามารถทำได้ดีค่ะ และพอวันที่ สิบห้า ดาวอังคารก็จะย้ายมาอยู่ที่เรือนสุภะ หรือว่าในเรื่องของความคิดความเจริญนะคะ ซึ่งอังคารเนี่ยก็เป็นดาวแห่งการลงมือทำกล้าลุยกล้าลอง เมื่อเจอกับดาวศุกร์ก็เป็นการวางแผนร่วมกัน และสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือความใจร้อน เนื่องจากมีดาวเสาร์ร่วมด้วย ก็จะทำให้มีความรีบความมุทะลุดุดัน อยากทำให้มันได้ และในการสร้างความเจริญนั้น หากรอจังหวะให้เป็น ก็จะทำให้เราโตได้ไวและมีความยั่งยืนค่ะ หากเราใจร้อนเกินไปก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจเครียดกดดันได้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามคุณยังมีดาวสติปัญญาส่งผลถึง ถึงแม้ว่าการคิดหาทางสร้างความเจริญของคุณเอง แนวทางที่คิดไว้ก็ดูมีความเป็นไปได้ แต่ด้วยหน้าที่การงานก็มีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องพิสูจน์ และด้วยจังหวะของดาวที่เดินในช่วงนี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงโอกาสในการพลิกแพลงได้มากยิ่งขึ้น มองเห็นโอกาสมากมายในการต่อยอดและส่งผลต่อความสำเร็จตามเป้าหมายที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน และสำหรับในเรื่องของการเงินในเดือนมีนาคมนี้ ต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินตามอารมณ์ การใช้เงินแก้ปัญหา อย่างไรก็ตามเงินที่ได้รับมาช่วงนี้ดูจะเป็นเงินหมุนซะส่วนใหญ่ และหากไม่มีการจัดสรรเงินดีๆ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาต่อการเงินในอนาคตได้ และการจัดการการเงินก็จะช่วยทำให้คุณรักษาเสถียรภาพทางการเงินที่ดีได้ด้วย และสำหรับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ฉุนเฉียว ความหงุดหงิดง่ายของตัวเอง และส่งผลไปถึงความสัมพันธ์ เดือนนี้ขอให้มีสติสำรวจอารมณ์ไม่คิดมาก ซึ่งการคิดมากเกินไปในบางครั้งอาจจะทำให้เราบิดเบือนการกระทำจนมองข้ามความเป็นจริง และเชื่อเฉพาะสิ่งที่เราคิดเท่านั้น ฉะนั้นหากต้องการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ขอให้มองหาสาเหตุของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อะไรคือสิ่งที่เราเป็นต้นเหตุ อะไรที่เราสามารถควบคุมได้ แล้วก็ค่อยๆจัดการกันไปค่ะ ก็จะช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ได้ และในการวิเคราะห์ดวงดาวนี้เป็นเพียงภาพรวมของดาวโคจรที่ไม่ได้อิงกับพื้นดวงเฉพาะบุคคล หากต้องการสอบถามดวงประจำปีพร้อมกับการตั้งเป้าหมายในแบบของคุณ สามารถแอดไลน์ แอท ไซน์ mind_minute ตอนนี้ได้เลยค่ะ